ปริศนาเจ้าแม่วัดดุสิต ต้นราชวงศ์จักรี เจ้าหรือสามัญชน พระราชวงศ์จักรีเป็นพระราชวงศ์ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ ทั้งพระราชพงศาวดารและตำราประวัติศาสตร์ มีให้ศึกษาประวัติโดยละเอียดจำนวนมาก โดยเฉพาะพระบรมเดชานุภาพ พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ แต่หากสังเกตอย่างดีก็จะพบว่าในบรรดาประวัติของพระราชวงศ์หรือพระราชประวัติพระมหากษัตริย์ เรายังขาดแคลนข้อมูลที่กล่าวถึงบางช่วงบางตอน เช่นในภาคปฐมวัยแห่งพระมหากษัตริย์บางพระองค์ เท่ากับว่าเรายังขาดความรู้เรื่องวัยเด็กของพระมหากษัตริย์ไทย โดยเฉพาะพระองค์ก่อนรัชกาลที่ 5 ขึ้นไป ทั้งนี้เป็นเพราะการจดพงศาวดารในยุคก่อน ได้เว้นที่จะกล่าวถึงพระราชประวัติก่อนเสวยราชย์ จะด้วยธรรมเนียมหรือด้วยเหตุไม่บังควรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ทำให้ประวัติศาสตร์ในช่วงดังกล่าวเป็นเพียงภาพลางๆ ไม่แจ่มชัดเท่าที่ควร พระราชพงศาวดารจึงเป็นแต่เพียงเนื้อเรื่องที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้เปิดเผยได้ แน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านั้นจำเป็นต้องคัดกรองเพื่อการเปิดเผยจริงๆ เหตุเพราะว่าการจดพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์นั้น เกิดขึ้นร่วมสมัยกับการเกิดการพิมพ์ขึ้นในประเทศประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคือ แต่ละบุคคลแต่ละสกุลย่อมมีเรื่องราวอันควรปิดบังไว้ทั้งสิ้น หากย้อนกลับไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา ยังมีเรื่องราวที่ควรปกปิดมากกว่าในสมัยรัตนโกสินทร์ ไม่เว้นแม้แต่พระนามของพระมหากษัตริย์ ก็ถือเป็นเรื่องปกปิดเช่นกัน นิโกลาแชแวตกล่าวไว้ว่า การปกปิดพระนามของพระมหากษัตริย์ ถือเป็นนโยบายทางการเมืองของราชอาณาจักรสยาม ที่จะออกพระนามพระเจ้าแผ่นดิน ให้เป็นที่รู้แก่ประชาชนพลเมืองได้ ก็ต่อเมื่อเสด็จสวรรคตแล้ว ดังนั้นนิโกลาแชแวตผู้เขียนหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และการเมืองแห่งราชอาณาจักร ตีพิมพ์ที่กรุงปารีสในปีพุทธศักราช 2231 ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ต้องใช้เทคนิคพอสมควร กว่าจะได้พระนามที่แท้จริงของสมเด็จพระนารายณ์มาได้ การเปิดเผยพระนามรวมไปถึงอธิบายความหมายของพระนามพระมหากษัตริย์ เกิดขึ้นจริงๆในสมัยรัชกาลที่ 4 ไม่เพียงแต่ทรงเปิดเผยพระนามเท่านั้น ยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก ที่เปิดเผยประวัติความเป็นมาของราชตระกูลอีกด้วย โดยมีพระราชหัตถเลขาถึงเชิญจอห์นบาวลิง ไว้อย่างค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมา ทรงยอมรับที่จะไม่ใช่ไทยแท้ หากแต่เป็นมอญผสมจีน ในชั้นบรรพบุรุษต้นตระกูล สิ่งที่น่าสังเกต ทรงอ้างอิงต้นตระกูลที่เป็นแต่เพียงเสนาบดีต่างประเทศ ไม่ได้ทรงอ้างถึงบรรพบุรุษที่เป็นเชื้อพระวงศ์หรืออดีตพระมหากษัตริย์แห่งสยามประเทศ นอกจากนี้ก็ไม่ได้ทรงเอ่ยถึงโกษาปานในฐานะเชื้อเจ้าไว้ในที่ใดเลย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกล่าวถึงเรื่องราวของตระกูลไทยราว 2-3 ชั่วอายุคน จนกระทั่งมาถึงเรื่องของสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกทองดี แต่ในเอกสารอื่นได้เชื่อมรอยต่อตระกูลทองตรงนี้ไว้บ้างแล้ว คือบุตรคนใหญ่ของโกษาปาน ชื่อนายขุนทองหรือนายทอง ได้เป็นเจ้าพระยาวรวงศาธิราช บุตรนายทองคนใหญ่คือนายทองคำ รับราชการเป็นพระยาราชนุกูล บุตรคนใหญ่ของนายทองคำคือนายทองดี คือสมเด็จพระบรมมหาชนกนาถ เป็นที่หลวงพินิจอักษรหรือพระอักษรสุนทรศาสตร์ บิดานายทองด้วงคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในพระราชหัตถเลขาฉบับนี้ ไม่ได้กล่าวเน้นถึงเรื่องการเป็นเจ้าของพระราชวงศ์ แต่ทรงเน้นย้ำถึงการเป็นตระกูลเสนาบดี และคหบดีที่เป็นชาวจีน โดยทรงกล่าวถึงนายทองดีต้นราชสกุลที่ได้ลูกเศรษฐีจีนเป็นภรรยา ท่านได้ออกจากสเกตรังไปยังอยุธยา ที่ซึ่งได้รับคำแนะนำให้เข้ารับราชการ และได้สมรสกับธิดารูปงามของ ครอบครัวคฤหบดีจีน ที่ร่ำรวยที่สุดในย่านที่อยู่อาศัยของชาวจีน ภายในกำแพงเมืองตรงมุมด้านตะวันออกเฉียงใต้ของอยุธยา แม้แต่ในพระราชนิพนธ์ปฐมวงศ์ ก็มิได้กล่าวยอกย้อนขึ้นไป ถึงบรรพบุรุษรุ่นโกษาปาน ไม่ว่าเรื่องใดๆรวมถึงเรื่องความเป็นเจ้า แต่ทรงกล่าวย้อนเพียงพระปฐมบรมมหาชนกเท่านั้นว่าเป็นตระกูลใหญ่ คือเป็นการอธิบายถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ว่าได้ประสูติในชาติตระกูลที่ยิ่งใหญ่และร่ำรวย แต่เอกสารชั้นหลังพบได้หลายต่อหลายชิ้น ที่พยายามสืบเสาะค้นหา และผูกพระราชวงศ์จักรีเข้ากับพระราชวงศ์สุโขทัยในสมัยอยุธยาหรือวงพระมหาธรรมราชา โดยเฉพาะที่สมเด็จพระนเรศวร บุคคลที่เป็นสายโซ่สำคัญเชื่อมต่อสองสาแหรกนี้เข้าด้วยกันคือเจ้าแม่วัดดุสิต ปัญหาสำคัญก็คือ เจ้าแม่วัดดุสิตท่านนี้เป็นเชื้อพระวงศ์หรือไม่ และเหตุใดพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชพงศาวดารไทย และเอกสารต่างประเทศ จึงไม่มีฉบับใดอ้างถึงความเป็นเจ้าของท่านผู้นี้ ด้วยเหตุที่เจ้าแม่วัดดุสิตเป็นสายสกุลที่สืบได้สูงสุดของพระราชวงศ์จักรี สามารถอ้างอิงได้และเชื่อได้ว่ามีตัวตนจริง โดยมีหลักฐานสำคัญที่แน่ชัดว่า ท่านผู้นี้เป็นมารดาของโกษาปาน มีปรากฏอยู่ในเอกสารต่างประเทศ และพระราชพงศาวดารไทยหลายฉบับ ลาลูแบร์ได้พูดถึงเจ้าแม่วัดดุสิตว่า เป็นมารดาของราชทูตโกษาปานไว้ดังนี้ มารดาของท่านเอกอัครราชทูตที่เราได้เห็นตัวกันที่นี้ในประเทศฝรั่งเศส เป็นพระนมเหมือนกัน เหตุที่ลาลูแบร์เรียกเจ้าแม่วัดดุสิตมารดาของโกษาปานว่าเป็นพระนม ก็เพราะท่านผู้นี้ได้เป็นพระนมสมเด็จพระนารายณ์ ส่วนที่ว่าเป็นพระนมเหมือนกันก็คือ สมเด็จพระนารายณ์นั้น ทรงมีพระนมตามที่มีชื่อในพงศาวดารอยู่สองท่าน คือเจ้าแม่วัดดุสิตท่านหนึ่ง และมารดาของพระเพทราชาอีกท่านหนึ่ง ทั้งนี้ตามกฎมนเทียนบาน ได้กำหนดตำแหน่งพระนมไว้3ตำแหน่ง คือแม่นมเอก แม่นมโท แม่นมตี กล่าวกันว่าเจ้าแม่วัดดุสิตนั้นได้เป็นพระนมเอกของสมเด็จพระนารายณ์ ส่วนพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ได้กล่าวถึงความสนิทสนม ระหว่างสมเด็จพระนารายณ์กับสองพี่น้องโกษาเหล็กและโกษาปาน ลูกเจ้าแม่วัดดุสิต ในฐานะที่ได้ดื่มน้ำนมร่วมกัน ในคราวที่โกษาเหล็กต้องล้มป่วยถึงแก่ชีวิตดังนี้ ต่อมาภายหลังแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์พระราชพงศาวดารกรุงเก่าได้เอ่ยถึงเจ้าแม่วัดดุสิตในนามเจ้าแม่ผู้เฒ่า กล่าวโดยรวมก็คือ ทั้งพระราชนิพนธ์ปฐมวงศ์จดหมายเหตุลาลูแบร์และพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ไม่ได้กล่าวถึงสายตระกูลของเจ้าแม่วัดดุสิตไว้ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์สายไหน นอกจากนี้ยังไม่ได้ยกย่องบุตรของท่านทั้งสองว่าสายเจ้าแต่ประการใด เช่นเมื่อคราวที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงเฟ้นมหาราชทูตไปกรุงฝรั่งเศสอยู่นั้น โกษาเหล็กก็แนะนำน้องชายถวาย ก็ตัดเรียกเสมอด้วยไพร่ทั่วไป ไม่ได้ไว้เชื้อแม้แต่น้อย จึงมีพระราชโองการตัดสั่งให้หานายปานเข้ามาเฝ้า แล้วตัดว่า ไอ้ปานมึงมีสติปัญญาอยู่ กูจะใช้ให้เป็นนายกำปั่นไปณเมืองฝรั่งเศส สืบดูสมบัติพระเจ้าฝรั่งเศส จะเห็นได้ว่าเอกสารทั้งหลายที่ยกมานี้ ยังไม่พบเบาะแสใดที่พอจะอนุมานได้ว่า เจ้าแม่วัดดุสิตหรือเจ้าแม่ผู้เฒ่าเป็นเชื้อพระวงศ์หรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นเจ้าตามความหมายของธรรมเนียมราชตระกูลนั้น นับเอาเฉพาะลูกเธอหรือหลานเธอ นั่นคือไม่ต่ำกว่าพระเจ้าหลานเธอและหม่อมเจ้า จึงยังไม่มีหลักฐานใดพอจะยืนยันได้ว่า เจ้าแม่วัดดุสิตเป็นลูกเธอหรือหลานเธอพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใด เหลือเพียงเบาะแสเดียวซ่อนอยู่ ที่อาจจะชี้ได้ว่าท่านผู้นี้เป็นเจ้านาย และเป็นเบาะแสเดียวเท่านั้น ที่ยึดเป็นหลักฐานได้คือ ที่มาของชื่อวัดดุสิตในชื่อเจ้าแม่วัดดุสิตนั่นเอง สำหรับพระนามแท้จริงของเจ้าแม่วัดดุสิตนั้น ถึงบัดนี้ยังคงต้องถือว่า เป็นปริศนาชิ้นโตของประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรี ที่ยังคลี่คลายไม่ได้ จะอาศัยอ้างอิงพระนามจากเอกสารรุ่นหลัง ก็เลื่อนลอยเต็มที ส่วนคำตรัสเรียกว่าเจ้าแม่วัดดุสิตของสมเด็จพระนารายณ์ ก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดอีกชั้นหนึ่ง คือเป็นพระนามโดยตำแหน่ง ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมนิยมที่คนรุ่นก่อนจะไม่ได้ตรง เช่นสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเป็นต้น และคำตรัสเรียกเจ้าแม่วัดดุสิตก็ถือเป็นการยืนยันจากสมเด็จพระนารายณ์เป็นอย่างดีว่า ท่านผู้นี้เป็นเจ้าจริงๆ